โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนแมวทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับ LuangKhai แมว วันนี้นะครับหลวงไข่จะพาทุกท่าน มาพบกับความเทพที่แท้จริงของหลวงไข่ หัวข้อในวันนี้ก็คือ สิบ กลวิธีปลดปล่อยความเทพในตัวคุณ มาเริ่มกันที่การดู เอ็ม เอ ที เค ของหลวงไข่ก่อน เอ็ม เอ ที เค ของหลวงไข่นะ สองพันสิบแปด โอ้เกือบจะโควิด สิบเก้า เลยทีเดียว ในส่วนของค่า M Pen นั้นจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่หลวงไข่ได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงแล้ว สองค่านี้ของหลวงไข่จะเป็นยังไง สิบ หัวข้อที่จะทำให้ปลดปล่อยพลังความเทพที่แท้จริงของคุณ มันคือ สิบ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปไล่ทำกันทีละอย่าง ด้วยงบที่มีแล้วมาดูว่าหลวงไข่จะเทพขึ้นขนาดไหน ข้อที่หนึ่งเลยครับผม เปลี่ยนอุปกรณ์ ให้มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ และเน้นการใช้งาน หลวงไข่นี้เน้นไปที่เก็บเลเวลนะ ตอนนี้ก็อุปกรณ์เพิ่งเปลี่ยนมาตอนเลเวล ห้าสิบ เป็นของขาวนะครับ โดยข้อนี้ในหลวงไข่ได้ทำไปแล้วนะครับ เราก็ข้ามไปที่ข้อที่สองเลย ก็คือการอัปเกรดนะฮะ โดยการอัปเกรดของหลวงไข่นั้น เนื่องจากงบประมาณไม่ค่อยเพียงพอ ก็ขอค้างไว้ที่ หกสิบ แล้วกัน เพราะว่าหลวงไข่คิดว่ามันโอเคแล้วสำหรับสายฟรีแบบหลวงไข่ใครจะอัปเกรดไปหนึ่งร้อยอะไรก็ตามสบายเลย แต่หลวงไข่อยากเก็บความเทพไว้ก่อน ไม่อยากจะโชว์ตอนนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะตกกระจาย ขั้นที่สามครับ Refine การ Refine ตอนนี้หลวงไข่อยู่ที่เลเวลสองยังไม่เป็นที่พอใจของหลวงไข่เลยนะ คิดว่าหลวงไข่จะ refine สักเท่าไหร่ดีท่านผู้ชม เราต้องเผื่องบไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะ damage จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม อัตราสำเร็จค่อนข้างต่ำ แต่ไม่เป็นไร ด้วยความเทพของหลวงไข่ตีแหกมาหลายทีแล้ว รอบนี้ต้องติด อันนี้ไม่ต้องซื้อเพราะหลวงไข่ขุดแร่สะสมมาแล้ว เอาไว้ตีเองโดยเฉพาะ มั่นใจว่ารอบเดียวก็ติด ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง จงทำให้ Staff of Heaven ของหลวงไข่ได้เป็น Refine บวกสาม ณ บัดนี้ ไป เจ็ด การตีบวกของเรานั้นล้มเหลว แต่เราจะไม่พอกันแค่นี้หรอกนะท่านผู้ชม ซื้อสิครับ รออะไรอยู่ล่ะ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หรอ อ่ะ เอามาเลย สิบอัน หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ครับ โอ้โห เหยียดแสน หวัน ถู สี โฝ ไปครับ โอ้ชิเป็นอย่างนี้ได้ยังไง นี่คือเงินสองแสนคิดตั้นที่มันละลายไปกับแม่น้ำทั้งห้า แต่เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ หลวงไข่นี่เป็นเจ้าของตลาดอยู่แล้ว เอามาอีกสิบสอง แล้วก็เดินวนรอบเสาธง สักสามรอบ วันทูทีไปครับ ถูกต้องแล้วครับไอ้สัตว์โอ้โหอะไรมันจะขึ้นยากขึ้นเย็นขนาดนั้นนะเนี่ยอัดมาอีกสิบสองมันจะยากอะไรนักหนากับแค่บวกสามเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยเฮ้ยวนทักสามรอบกดไปเลยไม่ต้องลีลาพับ Shit what the fuck โอ้โห แย่แล้วเอามาอีกสิบสอง ไม่ต้องเกรงใจเซิร์ฟเวอร์ตียันลูกบวชแอปตีที่เผลอปุ๊บ เย้ ในที่สุดหลวงไข่เขาได้ความเทพเพิ่มมาแล้วอีกหนึ่งอย่าง Holy shit เอ็ม เอ ที เค เมื่อกี้จาก สองพันสิบแปด เป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับท่านผู้ชม M Penetrate นะฮะ เท่าเดิมนะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า ไม่เป็นไร แต่ Haste เราเพิ่มมาเยอะเลยนะฮะ ผ่านไปแล้วเรื่องการ refine ต่อไปเราจะไปกันที่การ Enchant ครับท่านผู้ชม การ Enchant ที่ดีนั้นเราต้องไปการ Enchant ที่มันระดับสูงขึ้นมาหน่อย เราก็จะไป Enchant ที่มอร็อกนะฮะ ซึ่งพ่อค้าที่มันรับ Enchant ที่เป็นรูปดาวอะไรอย่างนี้นะ หลวงไข่ก็จะกดวิ่งไปเลย ขอ Enchant Weapon ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยแต่ว่าทีนี้มันมี Int บวกหกอะไรมันก็โอเคแล้วนี่หว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดู ตรงอื่นนะ เราขอเปลี่ยนค่า strength นี่เป็นค่า Int ได้ไหม ผ้าคลุมนี่มี Int อยู่แล้วนะฮะ รองเท้ามี strength อยู่ เฮ้ย ก็น่าเปลี่ยนเหมือนกัน อ่ะ เอางี้ขอ enchant ช่องที่ว่างอยู่นะฮะ อันนี้รองเท้าเพิ่งมาใหม่ ยังไม่ได้ใช้ ซื้อมาเลยครับ เอามาหกเลย สองหมื่นกระจอกครับ กดไปเลยปุ๊บไม่ต้องเวลาของพวกนี้มันกระจอกครับปึ๊บ เป็นไง Magic Damage Reduction นะครับผม ลดทำแมวอะไรวะเนี่ย strength บวกสองเหรอ ลักไก่ไปทีดิ Magic Def สิบแปดโหชีตอะไรวะน่ะ มันไม่ได้ damage นะแบบนี้ท่านผู้ชม ถ้าเราไป enchant ของพอนเทล่ามันจะได้ status ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันเพิ่มค่าป้องกันนะเรามาดูกันที่ weapon บ้าง ใช้หกชิ้นใช่ไหม dex นี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่านผู้ชม ลักไก่กดไปเลย ขัดเก้าฟาบขัดจรวดไป เยส เอ็ม เอ ที เค บวกห้าสิบสี่ครับท่านผู้ชม ปรบมือกันหน่อยเร็ว เป็นไง เป็นไง ความแรงเริ่มมาแล้วใช่ไหม เออ เอาประดับน่าจะถูกกว่า มันใช้แค่สองชิ้นเองอะ มันจะมาบวก agility ให้หลวงไข่อะไรนักหนาวะน่ะ อันนี้โอเคครับ บวก int นะ อันนี้บวก wit บวก strength เดี๋ยวอาจจะต้องปรับแต่งเพิ่มกันนิดหน่อย แต่เอา agility ออกไปก่อน แล้วไก่ไปเลยครับพวก เย้ฮิตเพิ่มมาทำแมวอะไรวะเนี่ย อ่ะ เปลี่ยน เอ จี อันนี้ก่อน วิปคิดบวกสิบแปดนะ ผมว่าใช้ได้นะครับ วิสาก็มีคีเหมือนกันนะ อ่ะ มาที่ค่านี้ strength อะเราต้องเปลี่ยนนะวุบ anti crit ทำแมวอะไรวะน่ะ สงสัยว่าไปใส่ int ที่พอนเดล่าดีกว่าไหมอ่ะ ลองดูขอสักที กดไปเลยปุ๊บฟาบ anti crit เอางี้กลับไป off ที่พอนเดล่าแล้วกัน anti crit อยู่ไหน เอามันออกไปวุบ วิทบวกสองเออถามว่าโอเคไหมก็โอเคเพราะหลวงไข่เล่นเป็นสายถึกนะฮะก็ถือว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันฮิตนี่ฮิตต้องเปลี่ยนนะเต็งอะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนนะขัดเกลา เด็กบวกสี่เฮ้ยใช้ได้เลยนะเลเวลสองนะ บันทึกไปครับผมขออีกทีวูฟ strength บวกสองกูไม่เอาขออีกทีวูฟ Dex บวกสี่เลเวลสองโอ้โห ก็ยังโอเคเอามาดูค่า status หลังจากที่หลวงไข่ได้ปลุกความเทพข้อที่สี่ไปนะครับนี่เลยฮะ Haste นี่ซัดไป สี่ร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับผม M Pen เท่าเดิม สี่ร้อยสี่สิบห้า ครับ เอ็ม เอ ที เค ครับจาก สองพันสิบแปด นะครับเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ครับผมปรบมือหน่อยแล้ว ข้อต่อไปหลวงไข่จะไปปลุกความเทพกันโดยการปรับแต่งอุปกรณ์นะฮะหลวงไข่ยังไม่เคยปรับแต่งแล้วทำไมมันยิ้มอย่างนั้นวะน่ะมันยิ้มเองหลวงไข่ยังไม่กดอะไรเลยวะน่ะสงสัยดีใจฮะความเทพเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะฮะกดไปเลยฮะอันนี้จะทำให้ status พื้นฐานของเราดีขึ้นนะครับอ่ะเนื่องจาก status พื้นฐานนะคาถาหลวงไข่ เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่บวกสองร้อยเจ็ดสิบห้านะเดี๋ยวพอเราปรับแต่งมันก็จะแรงขึ้นนะครับทั้ง เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Haste อันนี้คือปรับแต่งพื้นฐานนั่นเองตอนนี้เราขาดอะไรบ้าง staff เรามีก้อนหินนี้หลวงไข่ได้ไป craft มาแล้วนะฮะเหลือแต่อันนี้นะฮะอันนี้ก็คือยัง craft ไม่ได้ครับเลเวลไม่ถึงเราจะหาพ่อค้าตั้งแผงขายนะครับการจะหาเนี่ยเราก็ต้อง search หานะครับมันชื่อว่า Sharp Core อ่าเดี๋ยวหลวงไข่ให้ดูเลยเราใช้อุปกรณ์อันนี้นะครับผมเรดาร์หาแผงฮะเราก็พิมพ์ว่า Sharp Core ค้นหาการขายเอา ไม่มีคนขายอ่ะช่วยนะแบบนี้ช่วยจริงช่วยจังนะเนี่ยราคามันไม่ค่อยแรงด้วยแหละเลยไม่ค่อยมีคนเฮ้ยมีแล้วว่ะ พอนเทล่า ไปดิครับโอ้ขอบคุณครับ Wall to A Shop อันนี้ใช่ไหมเฮ้ยอยู่นี่หกอันเหรอขอสี่อัน yes นี่ครับอุปกรณ์เราครบทุกอย่างแล้วทำการ craft ไปเลยครับด้วยเงินสองแสนเจ็ด พิบ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ Star of Geffen สองร้อยกว่าหรือเปล่าตอนนี้เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้า H เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะการ์ดอะไรยังอยู่ครบนะเหมือนเดิมทุกอย่างฮะก็สวมใส่ไปได้เลย เอ็ม เอ ที เค นะฮะจาก สองพันสิบแปด เป็น สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ แล้วครับเกือบจะ สองพันสี่ร้อย เลยทีเดียวโอ้ชิจริงๆตรงนี้หลวงไข่น่าจะอัปเกรดได้อีกนะเนี่ยประดับเนี่ยมันเพิ่ม M Penetrate นะครับแล้วก็ M Damage Bonus นะฮะทั้งสามชิ้นเลยฮะเอาเราจะข้ามไปที่ข้อถัดไปเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนั่นก็คือ Guild Blessing นั่นเองนะฮะก็คืออันนี้ต้องมีกิลก่อนแล้วก็เข้าไปใน guild Guild Blessing เนี่ยมันก็มาจากการที่เรา ทำ quest guild นะครับก็คือ quest ส่งของอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้แต้มมาหลวงไข่ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะก็พอส่งปุ๊บเราก็จะกดอีกทีหนึ่งมาที่ Guild Blessing เราก็เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ไปเลยนะครับผม อันนี้เพิ่มได้หนึ่งทีนะ จริงๆหลวงไข่อัพมาถึงเลเวลสิบสาม กดวิธีปุ๊บเป็นเลเวลสิบสี่ เห็นไหมครับผม เอ็ม เอ ที เค จะเพิ่มมานิดหน่อย แต่ถ้าทำทุกวันก็รับประกันเลยว่าให้จะแข็งแกร่งขึ้นเลยทีเดียว ต่อไปเราจะว่าด้วยเรื่องอาวุธเงานะฮะ โคตรอนาถเลยท่านผู้ชม ยังได้สี่ข้อจากสิบหกข้ออยู่เลยนะฮะ คืนนี้น่าจะไม่ทันนะ เอาเป็นว่าใครอยากเทพลองไปดูนะมาความเทพที่แปดนะผมก็คือการเจาะรูและก็ยัดการ์ดลงไปนั่นเองนะฮะ ต้องใช้หินอันนี้ ร้านค้าคริสตัลที่อันเบอร์ต้าได้เลย โอ้ ห้าพันเองเหรอ กระจอกจังอะ เจาะหัวก่อนแล้วกันนะ ฟับ เป็นไง จริงๆต้องเจาะโดนัทด้วยนะเนี่ย ลืมซื้อ โอ้ ไม่มีอันฟรีให้ใส่เลย อ่ะ เราไปซื้อในตลาดกันเลยครับ สดๆนะฮะ Headgear Card อ่ะ เอา เอ็ม เพน แล้วกัน เพราะมันการ์ดที่ถูกอ่ะมาฮะ เราก็เสียบการ์ดเข้าไปเลยนะครับ เลือกการ์ด เสียบเข้าไปดีวะ yes การ์ดมาติน เป็นไง ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยหลวงไข่ อ่า นี่เป็นอีกความเทพที่หลวงไข่จะบอกท่านผู้ชมในข้อที่เก้านะ ก็คือการเอาการ์ดนะฮะ ไปยัดในสมุดนั่นเอง ไปเล่นเกมวัดดวงด้วยการเอาเหรียญแมวไปหยอดนะฮะ มาดูกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรมาบ้างท่านผู้ชม อย่าลีลา เรื่องกาจาปองนี้หลวงไข่ถนัด อืม เปิดกาจาปองจนเมียตี จับลูกไข่เขย่าก็ป๊อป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 อาโกสการ์ด รูดมันลงมาฟับสไลด์หนอนอย่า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 ฟับอู้ซีปักเอการ์ดนะฮะสไลด์หนอนสไลด์หนอนปึ๊บ เฮ้ยมันจะแพง เอ็ม บี ที เค หกสิบหก เอ็ม damage bonus อีกหนึ่งร้อยยี่สิบท่านผู้ชมโอ้โห นี่เป็นผลงานการทำ ซี คิว ซี Mission นะครับผม ซี โอ ซี เดี๋ยวไม่ใช่ ซี คิว ซี นะครับ หลวงไข่ทำทุกวันเลย เราก็จะได้เหรียญแมวมาหยอดการ์ดอย่างนี้ตามภาษาสายฟรีนั่นเอง เฮสร้อยยี่สิบโอ้แม่เจ้าในหลวงไข่จะดวนดีขนาดนั้นรูว่างอยู่พอดีเลยนะฮะ เสียบการ์ดนะ เย็ดเฮดบวกร้อยยี่สิบท่านผู้ชม อันนี้ใส่สมุดเลยแล้วกันนะครับ นี่ อยู่ช่องไหนวะเนี่ย มันบัง เออ นี่ไง นำเข้าไปเลยฮะ yes yes อ่ะ มาดู status ภาพรวมนะฮะ นี่ฮะ จะได้ Dex บวกสี่ Luck บวกสี่ magic damage bonus ยี่สิบสี่ นะครับ ภาพรวม status ชุดการ์ดนะฮะ เสียบไปเลยครับ ในอาวุธ เจ็ดเดี๋ยวจะหาการ์ดใส่อาวุธอีกอันนึงฮะ จากตลาดนะครับผม อันละสองแสนตังตังหมดเลยเนี่ยใส่ใบเนี้ยอ่ะคาราเมล เฮ้ย คาราเมลนี่คุ้ม แสนเดียวจัดมา อืม เป็นไง สุดจัดประหลัดหลวงไข่อะครับ ต่อไปนะเราก็เอาของพวก costume นะครับ เข้ามาใส่ในสมุดนะฮะ อ่ะหลวง เช่นหลวงไข่เอา outfit อันนี้เข้าไปใส่ในตู้เสื้อผ้านะครับ กดฟืบเข้าไป ฟึบ ทำไมไม่มีอะไรขึ้นมาวะ ไม่ได้ยัดในสมุดดิมันยัดในตู้เสื้อผ้าเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยไม่มีผลเหรอวะ เอ้า อันนี้หลวงไข่ต้องขออภัยนะ หลวงไข่นึกว่ามันจะเหมือน อาร์ โอ เอ็ม คือเอาชุด costume มายัดใส่แล้วมันก็จะได้ damage อะไรเพิ่มขึ้นนะ แต่นี่รู้สึกว่าไม่ได้นะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นการดักทางเทพที่ดีเลยนะเนี่ย จาก สองพันสิบแปด เป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับผม โอ้โห โคตรแรงอะครับ แรงขี้แตกขี้แตนนะครับ เฮสนี่ตอนแรกจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่วะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น หกร้อยสามสิบสี่ นะฮะ อ่ะ ต่อไปจะเป็น M Penetrate ฮะ จาก สี่ร้อยสี่สิบห้า เป็น หกร้อยยี่สิบห้า นะครับผม โอ้โห แล้วก็มาอยู่ที่ M Damage Bonus นะครับผม อ้าว ลืมดูตอนแรก ตอนนี้ M Damage Bonus มาที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วท่านผู้ชม หลวงไข่จะไปโชว์ step เทพเลยนะว่าหลวงไข่จะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะ นี่คือยังไม่สุดนะ ตังยังเหลือนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า damage ของเราจะพอที่จะเป็น เอ็ม วี พี ได้หรือเปล่านะฮะ ในระดับเลเวลที่เท่าๆกันนะฮะ หืม เลเวล โอ้ย มีเลเวล หกสิบ มาด้วยแฮะ เลเวล ห้าสิบสาม เลเวล สี่สิบสี่ มาดูหลวงไข่จะแบกได้แค่ไหนนะท่านผู้ชม เคสเลเวล ห้าสิบสี่ เดี๋ยวเราจะเทียบกับ hunter คนนี้นะครับ ก็เลเวลเท่าๆกันนะครับ มาดูกันว่า damage ของพวกเรานี่จะเป็นกันยังไง เป็นไง ปุ๊บปับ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 ไม่ทันทำอะไรก็จะตายแล้วครับโอ้โหปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับนี่คือผลงานของหลวงไข่ล้วนๆเลยครับโอ้โห เป็นไง โอ้โห ตายไม่ตายเรียบร้อย มาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี เยสหลวงไข่ เอ็ม วี พี อะครับ อ๋อไม่ใช่ ถูกต้องฮะ คนเลเวล หกสิบ ได้ เอ็ม วี พี ครับ หลวงไข่เป็น damage ที่สองนะ เห็นไหม เทียบกับ hunter นะครับ หลวงไข่ hunter เลเวลเยอะกว่าหลวงไข่นะครับ หลวงไข่ยังได้ damage เยอะกว่านะฮะ เป็นไงท่านผู้ชม ตกใจอะดิ อ่ะสำหรับวันนี้น่าจะเห็นความเทพของหลวงไข่กันไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือพลังที่แท้จริงของหลวงไข่ที่ได้อัดอั้นเอาไว้ไม่ให้มันทะลักออกมา ถ้าท่านอยากจะทะลักออกมาแบบผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของหลวงไข่ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้เทพเทพแบบหลวงไข่ไง <laughs> ยาวแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ